Outgoing ออกไปเที่ยวกัน Outgoing.
แอลคิดถึงบรรยากาศในการแบบเก็บกระเป๋าเดินทางไปต่างประเทศแบบนานแล้วอะค่ะที่ไม่ได้ไปอะงั้นวันนี้เราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวแบบว่าต่างประเทศทิพย์ต่างประเทศทิพย์
ช่วยแนะนำได้
ที่ปีชงจะเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ให้คุณเขียนชื่อนามสกุลตรงนี้ ส่วนอายุกับปีนักษัตริย์เราจะทำไว้บนโต๊ะ
พี่นุ้ยนี่ปีอะไรนะคะ
ไม่บอกได้ไหม ไม่บอกได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนับถูก อันยังค่ะอันนี
อันยองค่ะ
้
อันยองแบบนี้เราพามาต่างประเทศทิพย์กันที่วอนแดซองค่ะ แค่ตรงนี้นะก็สัมผัสถึงกลิ่นอายเกาหลีแล้วอยากเข้าไปแล้วอะคอนนิจิวะ
อืม คอนนิจิวะค่ะ
นี่และนี่ก็คือต่างประเทศทิพย์อีกที่ของเราในวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะที่นี่ก็คือการมาชิคาเฟ่นั่นเองเป็นคาเฟ่สไตล์แบบญี่ปุ่นค่ะโอ้ย feel ญี่ปุ่นแบบเหมือนมาก
เฮ้ยดี
ลุงขายอะไรอะคะ
ขายอาหารทิพย์ขายอาหารทิพย์ขายอาหารทิพย์ลูก
สวัสดีค่ะ ด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะทำให้แบบแอลคิดถึงบรรยากาศในการแบบเก็บกระเป๋าเดินทางไปต่างประเทศแบบนานแล้วอะค่ะที่ไม่ได้ไปอะ
ใช่พี่คิดถึงการเดินทางไปประเทศนั้นประเทศนี้มากๆเลยแล้วก็คิดว่าหลายคนก็คงคิดถึงการเดินทางแบบนี้เช่นกัน
ใช่งั้นวันนี้เราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวแบบว่าต่างประเทศทิพย์ต่างประเทศทิพย์สามบรรยากาศในหนึ่งจังหวัดกันดีกว่านั่นก็คือจังหวัดกาญจนบุรีกาญจนบุรีค่ะ
ใช่ที่แรกที่เราเลือกมานะคะเป็นต่างประเทศทิพย์สไตล์จีนๆเรามาที่วัดจีนกันค่ะ
ใช่นั่นก็คือวัดโพเย็นนั่นเอง
ใช่งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ นี่วันนี้นะคะ เรามีน้องเมย์นะคะ มาเป็นไกด์คอยแนะนำในการแก้ปีชงให้เราด้วย
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดีเลยพี่อะอยากแก้ปีชงมากอยากมีคนแนะนำต้องเริ่มยังไงก่อนคะ
ค่ะค่ะอยากรู้เราต้องไปชมเลยค่ะ
แค่ทางนึงเหรอคะ
อ๋อ
ที่ปีชงจะเป็นแบบนี้นะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ให้คุณเขียนชื่อนามสกุลตรงนี้ ส่วนอายุกับปีนักษัตริย์เราจะทำไว้บนโต๊ะ
ค่ะ
ส่วนของของจีนเนี่ยมันจะเพิ่มหนึ่งปี ก็คือคนจีนท้องนับหนึ่ง คนไทยออกมาข้างนอกนับหนึ่งครับเขียนเสร็จเดี๋ยวจะเข้าไปทำพิธีด้านใน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็ที่พี่ๆทำไปเมื่อกี้นี้ก็จะเรียกกัน อ่าแก้ปีชงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะคะพี่นุ้ยหรือเปล่าคะที่
ใช่ค่ะ
ที่ได้ไปกันแก้ปีชงไม่ทราบว่าพี่
อืม
ใช่
พี่นุ้ยนี่ปีอะไรนะคะ
ไม่บอกได้ไหมไม่บอกได้ไหมคะเดี๋ยวรู้
อ๋อเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวนับถูก
เป็นว่าชงเนาะเอาเป็นว่าชงอย่างอย่างของน้องเมย์ก็แก้ไปแล้วปีวอก
ใช่ อ๋อ
อืม
ชงร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะถ้าทำน้ำนี่สงสัยจะอร่อยมาก
อ๋อ
อ๋ออ่ะแล้วอย่างอย่างพี่อ่ะพี่ไม่ชงเนี่ยพี่ต้องมาทำยังไงอะคะ
เออ ก็ พี่ก็สามารถที่จะทำบุญคือไหว้พระปกติค่ะพี่ก็จะ
อ๋อ ก็มาขอพรอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะที่พี่ๆยืนอยู่ส่วนมากแล้วก็จะเปรียบเสมือนถ้าเรามาเยือนก็เหมือนจุดเช็คอินนะคะจุดเช็คอินนะคะเราก็จะเป็นการได้รับพรจากเทพเจ้าแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่แห่งนี้ได้รับคำอวยพรหนึ่งคนสามารถถ่ายได้หนึ่งภาพหนึ่งคนสามารถถ่ายได้หนึ่งภาพนะคะแล้วก็คือภาพละคนเท่านั้นเองเปรียบเสมือนเสมือนว่าเราเนี่ยได้รับพรจากที่แห่งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ น้องเมย์ค่ะที่นี่ประวัติความเป็นมายังไงบ้างคะ
ที่นี่ก็คือเป็นวัดจีนแห่งแรกที่
อื ม
สามารถบวชพระจีนได้อย่างถูกต้องเพราะว่ามีการผูกพันเสมาถือตามถูกต้องตามหลักส่วนที่พี่ๆอยู่กันนะตรงนี้นะคะจะเป็นพระอุโบสถแล้วก็องค์พระประธานด้านในพระสักยมุนีพระพุทธเจ้านะคะอันนี้เป็นองค์ประธานด้านในส่วนสถาปัตยกรรมนะคะคือที่พี่ๆเห็นที่พี่ๆจะสงสัยไหมคะว่าจะมีพวกอักษรจีนทิเบตอย่างที่น้องเมย์ได้กล่าวไปด้านต้นนะคะว่ามีอะไรบ้างที่เราคุยกันเนาะก็คือจะเป็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมไทยจีนทิเบตค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อื
ทรงที่ที่เห็นด้านในนี้ก็คือจะเป็นศิลศิลปะวัฒนธรรมทรงจตุรมุขค่ะ
ม อืม
อย่างที่เราเห็นนี่ก็คือรูปหล่อเสมือนจริงนะคะเป็นหยกจากพม่านี่คือท่านเจ้าคุณซือกงวัดโพแจ้งนะคะที่ท่านได้อัญเชิญมาเป็นเจ้าอาวาสที่แห่งนี้องค์แรกด้วยความศรัทธาของประชาชน
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณน้องเมย์มากเลยนะคะ
อ๋อค่ะเช่นกันค่ะคุณพี่
จ้า
ค่ะเช่นกันเลยนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยที่ให้เราได้มีโอกาสในการที่จะประชาสัมพันธ์วัดของเราในการที่ให้คนได้รู้จักวัดภูเย็นมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่ ใครที่อยากแก้ปีชงนะคะ แล้วมาที่จังหวัดกาญต้องมาที่นี่เลยค่ะ
ค่ะ
วัดโพเย็นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันยองค่ะอันนี
อันยองค่ะ
้
อันยองแบบนี้เราพามาต่างประเทศทิพย์กันที่วอนแดซองค่ะ นี่เป็นธีมเกาหลีนะ
ใช่จะบอกว่าน่ารักมากๆเลย นี่นะคะสำหรับใครที่แบบว่าเข้ามาเขาก็จะมีบัตรแบบนี้นะบัตรแบบเนี้ยสามารถเอาไปแลกเป็นแบบส่วนลดของการเช่าชุดได้ตอนนี้เราพร้อมมากแล้วค่ะเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า
ไปกันค่ะ ที่นี่นะเขามีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม เขาบอกว่ามีอาหารเกาหลีด้วย
โหยอย่างนี้เราต้องไปเกาหลีให้สุดค่ะกินให้สุดเลย
เกาหลีสุดๆทุกอย่างเลย
Outgoing. Outgoing.
อันยองค่ะอันนี
อันยองค่ะ
้
อันยองแบบนี้เราพามาต่างประเทศทิพย์กันที่วอนแดซองค่ะ นี่เป็นธีมเกาหลีนะ
ใช่จะบอกว่าน่ารักมากๆเลย
ใช่ ค่าเข้านะคะ ผู้ใหญ่ เจ็ดสิบ บาท เด็กไม่เกิน สิบ ขวบ สามสิบ บาทค่ะ
ใช่แต่ที่สำคัญนะคะใครแบบว่าเคยมาแล้วเนี่ยแค่เปิดรูปให้ดูคราวหน้าก็ไม่ต้องเสียเงินแล้วค่ะ
แค่ตรงนี้นะก็สัมผัสถึงกลิ่นอายเกาหลี กลิ่นอายเกาหลีแล้ว
อืม
เข้าไปแล้วอะ
อยากเข้าไปข้างในแล้วจ้า
ไปเถอะ
นี่นะคะสำหรับใครที่แบบว่าเข้ามาเขาก็จะมีบัตรแบบนี้นะบัตรแบบนี้สามารถเอาไปแลกเป็นแบบส่วนลดของการเช่าชุดได้
ใช
อย่างชุดผู้ใหญ่เนี่ยก็คือเป็นส่วนลดยี่สิบบาทส่วนเด็กก็คือสิบบาทหนึ่งคูปองต่อหนึ่งรายการค่ะ
่ ใช่ มีทั้งชุดผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ชุดเด็กนะ แล้วก็มีให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย ชุดเลย แล้วไม่ต้องกลัวเรื่องความสะอาดนะ เพราะแต่ละวันเขาก็เปลี่ยนทุกชุด แต่ละวันคือไม่มีใครได้ใส่ซ้ำคนอื่นแน่นอน
ใช่ถือว่ามาตรการที่เนี่ยดีมากแล้วก็ชุดสะอาดมากจริงๆนอกจากชุดนะพี่หนุ่ยยังมีอุปกรณ์นี่ที่แบบว่าเขามีให้แบบว่าเช่าเพิ่มด้วยเราไม่ต้องแบกมาเลย
ใช่ ผมก็พร้อม เจ้าหน้าที่เขาก็น่ารักมากคอยแต่งตัวให้แบบเสร็จสรรพเลยเนี่ยอืม
ใช่ตอนนี้เราพร้อมมากแล้วค่ะเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า
ไปกันค่ะ โอ้ยที่นี่นะจุดถ่ายรูปเยอะมากแล้วก็สวยงามทุกจุดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แบบว่าไม่ว่าจะแบบดอกไม้สวนดอกไม้หรือว่าใบไม้เปลี่ยนสีนะก็คือเข้ากับบรรยากาศมากเลย
โอ้นึกถึงเกาหลีเลยจริงๆอ่ะ
แต่ยังมีจุดถ่ายรูปแบบว่าตรงนู้นตรงนี้ที่แอลอยากไปถ่ายอีกเยอะเลยนะ
ไปกัน
เราถ่ายรูปกันมาเยอะแล้ว ตอนนี้แอลเริ่มหิวแล้วค่ะ
ที่นี่นะเขามีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเขาบอกว่ามีอาหารเกาหลีด้วย
โหยอย่างนี้เราต้องไปเกาหลีให้สุดค่ะ กินให้สุดเลย
เกาหลีสุดๆทุกอย่างเลย นี่หน้าตาน่าทานแล้วก็หอมมากด้วย
จะบอกว่าอย่างนี้สินะคะ ที่เขาเรียกว่ามาถึงเกาหลีจริง ๆ แล้ว
ใช่อาหารเกาหลีที่มาแล้วไม่ควรพลาดที่จะสั่งนะคะนี่เลยข้าวผัดกิมจิและนี่ซุปกิมจิค่ะ
นี่ของแอลนะคะ เป็นผัดอูด้งทะเล มีเกี๊ยวซ่าแล้วก็ตอกบกกิค่ะ
นี่ไฮไลท์นะไก่ทอดวอนแดซองต้องสั่ง
โนไม่ควรพลาดเลย แต่ตอนนี้คือแบบหิวแล้วท้องร้องแล้ว
ใช่ลงมือทานกันเลยดีกว่าค่ะ
อืม อร่อยอ่ะ ซอสเข้มข้นมากเลยอ่ะ สุดยอด โหยตอกบกกีนะคืออร่อยมากตัวแป้งเขาแบบหนึบหนึบแบบว่านุ่มแล้วก็ซอสเขาแบบว่าชุ่มฉ่ำมากๆอร่อยมากค่ะ
นี่ไก่ทอดวอนแดซอง คือไก่ทอดคือดีมากตัวซอสที่ราดบนไก่นะแบบชุ่มฉ่ำอร่อยเข้ากันลงตัวมากแล้วก็มีเครื่องเคียงมาให้ด้วยเลือกได้ตามชอบเลย นี่และเครื่องดื่มที่เราสั่งนะคะก็เป็นนมเมลอนปั่นแล้วก็นมกล้วยปั่นซึ่งนำเข้าจากเกาหลีเลยค่ะ
ใช่ นอกจากนมที่นำเข้าแล้วนะ นี่ชุดที่แบบให้ความเป็นเกาหลีของเราก็คือเช่านะคะ สามารถใส่ได้ทั้งวันเลยไม่จำกัดเวลาค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนทั้งวันไม่ได้วันนี้เรามีต่างประเทศทิปอีกที่หนึ่ง
โอ้ยังไม่หมดงั้นเรารีบไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
ที่นี่ก็คือการมาชิคาเฟ่นั่นเองเป็นคาเฟ่สไตล์แบบญี่ปุ่นค่ะ
ใช่แค่ข้างหน้าก็สัมผัสกลิ่นอายของการมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วงั้นเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
เข้าไปเลยค่ะ ที่นี่นะคะ นอกจากตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นแล้วนะ อาหารของเขาก็ยังคงเป็นสไตล์ญี่ปุ่นด้วย
ใช่มีทั้งของคาวของหวานเครื่องดื่มครบเลย
จะเที่ยวทิพย์แต่เราไม่อิ่มทิพย์นะจ๊ะ
โอ้คือตอนนี้คือพี่คือไม่อิ่มทิพย์แน่เพราะพี่อิ่มมากๆแต่ว่าพี่สู้
อ๋อนึกว่าจะเสียสละให้น้องทาน
สู้สู้ไม่ได้พี่ชอบอาหารญี่ปุ่นมากลงมือเลยดีกว่า
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
คอนนิจิวะ
คอนนิจิวะค่ะ
นี่และนี่ก็คือต่างประเทศทิปอีกที่ของเราในวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะที่นี่ก็คือการมาชิคาเฟ่นั่นเองเป็นคาเฟ่สไตล์แบบญี่ปุ่นค่ะ
ใช่แค่ข้างหน้าก็สัมผัสกลิ่นอายของการมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วงั้นเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
เข้าไปเลยค่ะ
นี่แค่เข้ามาตรงนี้นะพี่ก็สัมผัสกลิ่นอายของญี่ปุ่นแล้ว
ใช่เพราะว่าที่นี่นะคะนี่มีการจัดสวนสไตล์ญี่ปุ่นด้วย
แต่ตรงนู้นนะพี่เห็นข้างๆมีถนนอะไรก็ไม่รู้ว่าอยากไปดูแล้วอ่ะมันดูแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นด้วยเนาะ
ไป ไปเราไปดูกันดีกว่า โอ้ย feel ญี่ปุ่นแบบเหมือนมาก
เฮ้ยดี
ลุงขายอะไรอะคะ
ขายอาหารทิพย์ขายอาหารทิพย์ขายอาหารทิพย์ลูก
อ่ะจับแอลทิ้งอ่ะจับแอลทิ้ง
นี่ นี่
ยกขยะญี่ปุ่นเลยนะอ่ะเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำอ่ะเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ย
นี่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 
ไป ไป นี่ ได้รูปแล้วที่นี่มีตู้ถ่ายรูปด้วยหนึ่งร้อยบาทสี่แอค
ใช่แต่ว่าตอนนี้นะแอลสั่งอาหารไว้รอพี่นุ้ยแล้วค่ะเราไปตรงนู้นกันดีกว่า
นี่ ดีมากทำดีมากไปเลย
ที่นี่นะคะนอกจากตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นแล้วนะอาหารของเขาก็ยังคงเป็นสไตล์ญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่นด้วย
ใช่มีทั้งของคาวของหวานเครื่องดื่มครบเลย
ใช
อย่างเมนูที่พี่สั่งนะคือถ้าใครไปญี่ปุ่นต้องนึกถึงก็คือข้าวแกงกะหรี่หมูทอดทงคัตสึค่ะ
่ ใช่ส่วนของแอลก็ clean clean เลยเป็นข้าวปลาซาบะย่างกับยำแซลมอนค่ะ
ใช่ของหวานนะวาราบิโมจิ
นี่ส่วนเป็นไดฟุกุสตรอเบอรี่ค่ะ
นี่เครื่องดื่มแบบจัดเต็มมากของพี่จะเป็นมัทฉะนมสด
นี่ของแอปเป็นโฮจิชะนมสดค่ะส่วนด้านนี้นะจะเป็นคาร์บโซดาค่ะรสชาติผลไม้ต่างๆไม่มีแอลกอฮอล์นะจ๊ะ
ถูก
เราต้องลองชิมอาหารกันแล้วค่ะ
ยังไม่อิ่มเหรอคะยังไม่อิ่มเหรอคะ
ถึงเราจะเที่ยวทิปแต่เราไม่อิ่มทิปนะจ๊ะ
โอ้คือตอนนี้คือพี่คือไม่อิ่มทิพย์แน่เพราะพี่อิ่มมากๆแต่ว่าพี่สู้
อ๋อนึกว่าจะเสียสละให้น้องค่ะ
สู้สู้ไม่ได้พี่ชอบอาหารญี่ปุ่นมากลงมือเลยดีกว่า
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
อืมคือแบบว่าเข้มข้นเข้ากันกับหมูทอดทงคัตสึมากคืออร่อยดีต้องสั่ง
อร่อย เนื้อปลาแน่นมาก น้ำซอสแบบหวาน ดี อืม แซลมอนเป็นชิ้นเลยอะ ยำแซลมอนเขาใส่วาซาบิไปนิดนึงด้วยนะ อร่อย แป้งบางแต่ว่าไส้แน่นมาก อันนี้แค่ครึ่งเดียวแล้วยังเหลืออีกครึ่งนึงคือแบบ สะใจจุใจจริงๆ เป็นยังไงบ้างคะกับการเที่ยวต่างประเทศทริปของเราในวันนี้
ใช่ไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีญี่ปุ่นครบจบที่จังหวัดกาญจนบุรีเลยค่ะ
ใช่คงทำให้หลายๆคนหายคิดถึงบรรยากาศการเที่ยวต่างประเทศได้นะคะ
ใช่ใครชอบแบบไหนก็ตามไปเที่ยวแบบนั้นกันได้เลยวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ใจเจีย
ใจเจียน
น
อันยอง ไซโยนาระ
Outgoing ออกไปเที่ยวกัน Outgoing.